สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีชวนเพื่อนๆมาลงแปลงผักค่ะ มาสำรวจกันดูว่าหลังจากพายุฝนผ่านไปจะมีผักชนิดไหนที่ว่ารอดรอดรอดจากพายุบ้างนะคะ แปลงนี้กวางตุ้งเขารอดค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาต้นเขาโตแล้วนะคะ ตอนที่พายุฝนเข้ามา ต้นสวยมากๆเลย กรอบมากๆเลยค่ะ ส่วนที่เป็นต้นกล้านี้เขาก็จะเละจะตายหมดเลยนะคะ จะไม่เหลือ แปลงนี้กวางตุ้งรอดค่ะ แต่ก็จะมีบางส่วนนะคะที่รากเน่าหนอนลงบ้างอะไรบ้างค่ะ กรอบมากๆเลย เดี๋ยวก็เก็บไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ กวางตุ้งปลอดสาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในแปลงผักนี้คือผักปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยนะคะ หลักสูตรการปลูกของบีก็ไม่มีหลักสูตรตายตัวนะคะ แปลงนี้ เออ แปลงนี้เพิ่งโรยเมล็ดชุดใหม่ลงไปค่ะ เมล็ดผักกาดขาวน้อยค่ะ เพิ่งโรยเมล็ด ต้นกล้าก็กำลังทยอยขึ้นนะคะ ต้นนี้เป็นต้นมะละกอแขกดำนะคะ ที่บีได้ทำการย้ายมา ย้ายต้นกล้าวันก่อนนั้น ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในถุงดำเหมือนเดิมค่ะ ยังหาที่ลงไม่ได้ แต่ก็ได้ทำการปลูกแบบเสริมรากเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงดินได้ค่ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ยังหาที่ลงไม่ได้ค่ะ มาดูต้นพริกค่ะ ต้นพริกขี้หนูนะคะ ดกมากๆ เก็บได้ทุกวันค่ะ พริกปลอดสาร เป็นดกมากๆเลยค่ะ เป็นทุกช่อทุกกิ่งเลย แปลงผักนี้บีได้โรยเมล็ดเอาไว้นะคะ แล้วก็ต้องเอาผ้าคลุมเอาไว้ค่ะ ไม่อย่างนั้นนกเขามากินเมล็ดหมดเลยค่ะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ต้องโรย ต้องโรยเมล็ดใหม่หมดเหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้บีได้โรยครั้งหนึ่งแล้ว นกเขามาจิกเมล็ด เมล็ดหมดเลย ต้องหาอะไรมาคลุมเอาไว้ โรยแล้วสองรอบสามรอบ นกเขาก็กินหมด ต้นนี้เป็นต้นมะเขือยาวม่วงค่ะ กะเพราค่ะ งามมากๆ พริกของบีนี้จะเป็นดกดกทุกต้นเลยค่ะ เพราะบีจะรดด้วยน้ำหมักนะคะ น้ำหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนค่ะ จะรดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ผสมน้ำ ส่วนต้นนี้ใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเก็บเมล็ดชุดนี้เสร็จแล้วก็จะทำการทำสาวใหม่ให้ค่ะ ใบเหลืองหมดแล้ว นานแล้วด้วยค่ะต้นนี้ เดี๋ยวเก็บชุดนี้แล้วก็ทำทำสาวใหม่ให้ค่ะ ต้นนี้บ้านบีเรียกว่าใบพิมเสนนะคะ กลิ่นของเขาจะแรงมากๆเลย สรรพคุณทางยาของเขาก็เยอะนะคะ ใบพิมเสน แต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ กิ่งนี้หนอนลงค่ะ เด็ดทิ้งเลยค่ะ กลิ่นของเขาแรงมาก ส่วนต้นนี้เป็นต้นของผักเสี้ยนนะคะ บ้านบ้านบีเรียกว่าผักเสี้ยนค่ะ ออกเมล็ดแล้วนะคะ จะเก็บเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ ตรงนี้คือเมล็ดของผักเสี้ยนนะคะ ต้องรอให้ของเขาแห้งก่อนค่ะ ถึงจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ ผักกาดขาวค่ะ กอนี้สวยมาก รอดจากพายุฝน รากไม่เน่าต้นนี้ ผักชายาค่ะ ผักชายา อ่า ชะอมแถวนี้ แล้วก็มีผักชายา แล้วก็จะมีต้นบอนค่ะ แถวนี้ กอใหญ่นั้นต้นบอนค่ะ ต้นบอนนี้แต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ พริกต้นนี้ก็เป็นดกค่ะ ลูกอวบมาก แปลงนี้แปลงผักกาดขาวแปลงนี้หนอนลงนะคะ หนอนลงค่ะ หลังจากพายุฝนลง เละค่ะ เดี๋ยวทำการถอน เพื่อนๆมาดูต้นคะน้าต้นนี้ค่ะ แต่แขนงเยอะเลยค่ะ ลำต้นของเขา บีจะให้เอียงลงบนพื้นนะ บนบนดินค่ะ ประมาณนี้นะคะ กิ่งนี้ที่ได้ทำการเด็ดไปทำกับข้าว กิ่งนี้เด็ดไปแล้ว แล้วเขาก็แตกแขนงใหม่ขึ้นมา แล้วก็ลำต้นของเขาจะให้ราบไปกับพื้นดินเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ออกราก แล้วเขาก็จะแตกแขนงเพิ่ม ประมาณนี้ค่ะ นี่แขนงเพิ่มค่ะ ลำต้นต้องต้องให้ลงลงถึงดินเลยนะคะ เขาแตกแขนงเพิ่มเยอะเลยค่ะ ซุ้มนี้เป็นซุ้มผักกาดขาว ซุ้มนี้เป็นซุ้มผักกาดขาวค่ะ เนี่ยค่ะ เมล็ดแก่ที่ว่าเก็บไปโรยได้แล้ว เมล็ดของผักเสี้ยนค่ะ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เมล็ด เมล็ดผักเสี้ยนค่ะ แก่แบบนี้คือเก็บได้แล้ว โรยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็เกิด อันนี้ยังเก็บไม่ได้ ที่เก็บได้ประมาณนี้ ส่วนนี้คือดอกของหอมแย้ค่ะ กำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ กำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์ มาดูกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมค่ะ ต้นของเขาตีดเดียว ออกลูกแล้วค่ะ ต้นกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูกค่ะ ที่ให้น้องๆมาปลูก ชุดนี้ได้ลงเมล็ดใหม่ค่ะ กำลังทยอยขึ้น ได้ปลูกทำการปลูกแบบเสริมรากแล้วนะคะพี่ต้อม กระเจี๊ยบ ออกฝักแล้ว ต้นนี้เดียวออกฝักแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปกินเลย นางอ้อร้อมากเลยค่ะ ต้นนี้เดียวออกฝัก ผักตัวนี้บีชอบกินมากๆเลยค่ะ ทำเป็นสลัดก็อร่อย ต้มจืดก็อร่อยค่ะ ใส่ไข่เจียวก็อร่อย ปักชำก็ง่ายมากๆ เราแค่เด็ดกิ่งของเขาไปปักเขาก็เกิดแล้ว ปักไว้แบบนี้เดี๋ยวเขาก็เกิดค่ะ ดูแลง่าย เกิดง่าย กินอร่อย อย่างละนิด อย่างละหน่อยก็พอได้กินนะคะ ผักปลอดสาร เพื่อนๆมาดูต้นมะอึกต้นนี้กันค่ะ ดูความสมบูรณ์ของนาง สวยมาก แข็งแรงมากๆ จะมีหนามนะคะ ใบของเขาค่ะ รอให้เขาติดผลค่ะต้นนี้ ต้นนี้ต้นว่านหนานจระเข้ค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ